ไม่ตอนตำรวจอะไรมาเนาะที่มา
เออที่มา มันมา มันบอกว่า เอ้า ก็เอากุญแจออกให้หน่อยปะนะมันว่า โอ้ยกูเอาออกไม่ได้ดอกกูมึงไปให้ศาลมันออกให้ เลยวางที่ต้องเจ้าของบ่กล้าบายแล้วเนาะปัญหาลายมืออยู่หัน บ่กล้าบายแล้วบาดที่นี่ มันก็เลยไป บอกมันไปศาลมันก็เลยไปศาลเอาธูปไปนำว่าซั่นดอกมันก็เลยเห็นไปไหว้
เอาก็ออกได้วะ
เออเห็นแต่มันว่าออกแล้วแม่พ่อออกแล้วปะนะมันว่าเดี๋ยวไปตะกี้ไหวมันบ่ทันมีเนาะ
โอ้
พ่อออกแล้วปะนะเออออกแล้วมึง เอารถไปส่งเพิ่นเด้อไปมอบตัวไหมมึงจะหนีจังซี่บ่รอดดอกก็เลยว่า
บ่รอดดอกว่าติ
ไปบ่รอดดอกเพราะตำรวจ
มึงไปมึงก็ไปบ่รอดดอกนะ
ว่ามันมีแต่ตำรวจว่าซั่นดอกเรานี่ว่าซั่น
ตำรวจก็ไปบนศาลเลย ตำรวจก็ไปบนศาลกันเลย
นู่นนั่นเพิ่นแล่น รถอยู่มันมีแต่ตำรวจตรงนั้นว่าซั่นดอก บ้านเพิ่นอยู่หั่นมึงเห็นว่าเห็นนั่นล่ะนายพันตนว่าซั่น